สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมหลังจากเบียร์ไปส่งวันใหม่เสร็จนะครับ เบียร์ก็กลับมาทำงานบ้านต่อเลย เบียร์ก็ซักผ้ากันเปื้อนกับ ผ้าเช็ดมือนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปตากผ้ากันเลย เดี๋ยวไปตากหน้าผ้า วันนี้อากาศหนาวมากครับ อากาศหนาว แบบเป็นเย็นๆเลยครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้แดดออกนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้เบียร์ก็ ทำงานบ้านเสร็จแล้ว หมักไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ก็พร้อมขายนะครับ วันนี้ฝน ไม่ตกนะวันนี้นะ แต่ตอนเย็นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นครึ้มๆนะฮะแต่ยังมีแดดออกนิดๆนะครับ อากาศหนาว อากาศเย็นมากเบียร์ว่าหลายๆที่คงอากาศเริ่มน่าจะเย็นแล้วล่ะนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเจอกันที่ ตลาดโต้รุ่งนะครับ วันนี้ก็ขายเหมือนเดิม นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ที่มาช่วยอุดหนุนไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับนะฮะจนขายหมดเลยนะครับ วันนี้ พี่น่าจะทำไปประมาณ เท่าเดิมนั่นแหละประมาณ80 โลประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตทำงานต่อก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ